ซ้ายนะครับ ต้องก่อติดแล้วครับเดินติดแล้วครับขวาไม่ถึงกำไรเพชรหมัดขวามากำไรหยก ดูครับจ้องจ้องซ้ายไปทีหนึ่งหาไว้เทปไม่ลงครับนี่ครับตีขวามากำไรหยกนี่ครับซ้ายคืนกำไรเพชร นี่ครับ รุ่นน้องวันนี้มาแบบหนาเปี้ย เพชรมังกรสพรสิริรับนวมยางพี่สอน เพชรมังกรสอนราม เพชรมังกรสพรสิริสอนรามรับนวม เพชรมังกรสพรสิริอยู่ไหนครับ ส่งตัวแทนมาพบผู้บรรยายด่วนครับกับสอนรามทิวไผ่งาม รับนวมเลยครับ ซ้ายสกัดไว้กำไรหยก ไม่ถึง ซ้ายมากำไรเพชร โอ้โหเลยครับ แยกซ้ายไปทีหนึ่ง ช่วงท้ายไปยก4ครับ ครับยกสุดท้ายนะครับ ก็นี่ครับแม่วันนี้ต้องยอมรับเลย นะครับรุ่นน้องมาวันนี้ รูปร่าง อ่ะไม่เป็นไรครับนะแฟนมวยเข้าใจ นะครับขอบคุณ แดงครับ